สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องเบอร์รี่คริสต์มาสนะคะเบอร์รี่จะมาตามเอ่ออะไรนะตำปูปลาหรือเปล่าเออ
อืม
อะไรนะตำปูปลาพริกนะคะพริกเอ่อสี่หน่วยนะคะ
ใส่ใส่
พริกสีแดงอย่างเดียวเลย
ใส่อีกบ่โอ้ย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 ยังไม่ได้บอกเห็ดยังลวงคังอ่ะ
แป้งนัวนะคะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แป้ง แป้งแล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยนะคะกระเทียมค่ะกระเทียมอันเดียวนะคะน้ำตาลด้วยนะคะ
กูไม่ได้บอกนะเห็ดดีกันยัง
นี่ก็คือไม่ค่ะ
มึงสิกินน้ำกูนะกูแซ่เผ็ดอีกมึงสิกินน้ำกูอ่ะมึงสิกินน้ำกูอ่ะ
เออ
กูสิบ่แซ่เผ็ดอีก
อีชสีน่ากลัวมากเออเนี่ยค่ะเห็นให้เห็นแค่นี้ก็คงจะเห็นแล้วมั้งเนาะทุกคนเนาะ <laughs> พูดอีสานทำไมเออก็เป็นคนอีสานเนาะอยากพูดอีสานเป็นอะไรมันเห็นเหรออีฉันพูดอีสานเอ้ยอะไรนะอีฉันพูดอีสานอู้ยยตอนนี้แหลกเลยนะคะนี่ค่ะแหลกปุ๋ยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตำอีกเนาะตอนนี้กำลังเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเปียกด้วยนะคะแต่ตอนนี้ลวกเส้นอยู่
มาพี่เอาใส่เล่นไหม
นี่ค่ะได้แล้วนะคะงั้นต่อไปนะคะก็จะใส่มะเขือเทศเอามะเขือเทศมาเลยแล้วก็มีมะนาวใส่เป็นเปียงอย่างนี้เลยเหรอทุกคน
ฟังที่เขาตาม
อุ้ยเสียงแตบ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 มากว้ายตอนนี้เบอร์รี่ต่ำอยู่ เดี๋ยวใส่เส้นมะละกอนิดหนึ่งนะคะ อ่ะใส่เยอะๆเลยอืม
อ่ะอ่ะประเดี๋ยวใส่กัน
แล้วก็เราก็จะเอาปลาร้ามาใส่ด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ก็จะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเอาข้าวเปียกใส่ด้วย ใช่ไหมคะ อืม อืม นี่เนาะทุกคน
อืม
แมวมาใส่ อุ้ย คือเป็นแต่เสียบระบาดแค่นี้
อ๋อ ร่วง
เป็นคนอีสาน
หนังจบแล้วนะ
นางจบแล้ววะ นางพอ นางจบแล้ววะ เอาไว้เถอะ ตำ
เอาชิม
อื
อืม
ม
ชิม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ขอชิมอะไรแล้วกัน
อืม
เป็นไง
เค็ม
อร่อยแล้ว
อืม
แต่เค็มไปนิด
น้ำตาล
เผ็ดนิดหน่อยนะอร่อย น้ำตาลใส่อีกสิ เอาละ เดี๋ยวชิม หืม อร่อยค่ะ
จบแล้ว
หนังจบแล้วอ่ะ เฮ้ย
ยังมาตั้งมาคงกินอยู่
แม่ก็จะพูดอีสานนะคะ ไม่งั้นก็พูดลาวหรอก
หนังจบแล้วยังมาตั้งมาคงกินอยู่นะ
นี่ค่ะคน
เพิ่งเอาไป
อืม
กินมีก็เป็นสิ เราใส่ตู้เย็นอยู่ เป็นมีก็เป็นเหลือง
อ้าวอ้าวแต่มาคุ้งคอยคือเป็นตาแสบให้ล่ะ อืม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 
เป็นข้าวเปียกบ่เป็นตะกิน เป็นข้าวเปียกบ่เป็นตะกินเลยเนาะ ยำเป็นน้ำเส้นมีเนาะ มามากินใครจะกินอยู่ใช่มาตำบักหุ่ง
อะไรวะไปะ สี่ห้าที่น้องไปกินเอ้ยอันนั้นมันภาษาลาว อืม สองพันยี่สิบเอ็ดอยู่ห้องเรา เปิดได้นะคะ
หมดเลย
คู่อ่อนๆอันนี้อ่อน ว้าเออเออเออ ต้องเอามอดไฟก่อนนะคะ ไปะเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวนะคะ อันนี้คือต้นเงินนะคะ ว้าวมีแต่เงินลาวทั้งนั้นเลย ประมาณ แสนบาทได้มั้งเนาะ อ่ะพูดลาวทำไม โอ้ยเป็นคนอีสานพูดลาว อีสานเว้าลาวก็ได้เด้อเป็นคนลาวค่อยนะ
มากินมากิน
แม่ก็เป็นคนลาว นางทอก็เป็นคนลาว เว้าลาวสิ เว้าลาวดู
สบายดีเจ้า